อ่ะ
ก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เขาให้มาก็มา
อ่าใครมาก็มาน้องเป็นเจ้าของสูบเองป่ะ
ก็มีด้วยครับ มีของเราเองด้วย
ฮะ อ๋อเขาเรียกสูบพญานาคใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สูบพญานาคนะ เนี่ยนครสวรรค์เราจะเป็นโมเดลใหม่อ่าจากทีมงานของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์อ่ามาร่วมระดมสูบน้ำออกจากฝั่งของมหาลัยใช่ไหม
ครับ
มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์แล้วก็ออกกำลังออกสูบตั้งแต่เช้าคาดว่าจะสูบไปอีกนานเท่าไหร่น้อง
ก็เห็นเขาบอก
ประมาณสองสามสี่วันกันมั้งเนี่ยครับ
สองสามวัน
ฮะ
สามสี่วันกันมั้งครับ
เหรอแล้วเป็นนักศึกษาราชภัฏด้วยป่ะ
อ๋อผมเป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่เหรอเรียนคณะอะไร
ครับผม คณะรัฐศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์
เหรอปีไหนละ
ปีสี่ครับ
ปีสี่แล้วเคยเห็นผมป่ะ
ยังเลย
แล้วเคยเห็นกันป่ะ
ยังเลยครับ
ไม่เคยเห็นกันเหรอ
ครับ
อ่าอยู่ปีสี่แล้วไม่รู้จักกันเลยผมเป็นรองอธิการไง เอ่ออยู่มหาลัยเนี่ย ไม่เราเราไม่เจออยู่ภาคกสมปหรือภาคปกติ
ผมภาคปกติครับ
ภาคปกติเรียนกับป่าไพศาล
ครับผม
อ่าแล้วปีสี่ที่งานนี่ก็ไปใช่ไหมที่งานโรงแรมตอนนี้ขึ้นปีสี่ป่ะ
ไปครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราก็รู้จักกันนะ
ครับ
เออ เออเนี่ยกำลังจะอ่า ไปดูที่หอพักเราหน่อย หอพักเราท่วมหมดเลยอ่ะเอ้ย เป็นที่พักของครูบาอาจารย์ เดี๋ยวเก็บภาพไว้สักหน่อยก่อน อ่าเส้นทางขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่า นี่คืออีก พลังน้ำใจหนึ่งของคนจังหวัดนครสวรรค์ที่พลังสูบน้ำเครื่องสูบน้ำนี่คาดว่าน่าจะเป็น จำนวนมากนะครับทั้งรถไถรถอีต๊อกอีแตน พากันมาเร่งระดมสูบน้ำสูบใหญ่มากครับสูบมหึมา ขนาดใหญ่ นะครับน่าจะ เป็นร้อยอะครับช่วงนี้น่าจะเป็นร้อยสูบ กำลังระดมสูบน้ำออกจากในส่วนนี้ นะครับ ท่อนี้ใหญ่ เป็นพิเศษ เครื่องสูบน้ำเข้านาเป็นรถอีต๊อกอีแตน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งครับ ชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่ มาสูบน้ำให้กับเราเราพี่ครับสัมภาษณ์หน่อย อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับลุง อ่า คุณลุงอ่ายืนตรงนี้หน่อยครับอ่าถ่ายวิดีโอหน่อยสัมภาษณ์ออกข่าวหน่อยอ่าคุณลุงชื่ออะไรครับ
หวังจำฟ้าครับ
ชื่ออะไรนะ
ผมหวังจำฟ้าครับ
เหรอแล้วเอามาสูบตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมเมื่อเช้านี่ครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้ามาจากไหนครับ
มาจากคลองไผ่ครับ
คลองไผ่
วังไผ่
วังไผ่ที่บ้านน้ำท่วมไหม
ร่วมครับ
อ่าแล้วอ่าลุงมีใครประสานมาให้มาถ่ายอ่ามาสูบน้ำเนี่ยครับ
ชะลอสีครับ
ใครนะ
ชะลอสีครับ
อ๋อชลอศรีนะครับ
ครับ
อ่าเขามา อ่าสูบน้ำเนี่ยเราจะ
เข้ามา เข้ามาเป็นกลุ่ม
มาเป็นกลุ่มมาทั้งหมดกี่ลำครับวันนี้
มาเจ็ดลำ
เจ็ดลำเหรอทั้งหมดนี่ลุงคิดว่าประมาณกี่ลำครับ
โอ้ตรงนี้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเลยเนี่ย
เจ็ดสิบนะและจะสูบไปจนถึงเมื่อไหร่
แห้ง
สูบจนแห้งไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อ่าจะแห้งเมื่อไหร่เราสูบตลอด
ครับผม
ในน้ำในหมู่บ้านมันยุบไปแล้ว
อ่าน้ำในหมู่บ้านนี่ยุบลงเยอะไหม
ตอนนี้มันก็เริ่ม
อันนี้ลุงสูบตั้งแต่เช้าใช่ไหม
มามาแต่เช้าแต่
โอ้สุดยอดมากเลย
ติดตอนเที่ยง
ฮะ
มาตั้งแต่เช้ามันเริ่มติดตอนเที่ยง
อ๋อติดตอนเที่ยงเริ่มระดมสูบน้ำเนี่ยนะและคาดว่าจะสูบทั้งคืน
ทั้งคืนครับ
และใครเอาน้ำมันมาให้อ่ะ
ทั้ง ชลประทาน
อ่าทางทางเทศบาลใช่ไหม
ของให้
ทั้งหน่วยงานชลประทาน
เทศบาลเขาจ้างสหกรณ์อีกที
อ๋อ
การเกษตรเขาดูแล
โอเคเลย นับว่าเป็นเอ่อผมว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะฝั่งนี้น่าจะแห้งเร็ว เอ่อชื่ออะไรครับพี่อะ
สุกิจตั้งโตครับ
สุกิจตั้งโตนะโอเคเลยครับอ่าเดี๋ยวคนเขาจะต้องมาดูงานนครสวรรค์สุดยอดเออนะสู้ๆนะลุงนะ
สู้ครับสู้สู้
อ่าสู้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 ครับ